มีการซ้อมเบิ่งเนาะ สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วกับสาวตุ้มคนเก่าคนเดิมเนาะ ก็คือแท้จริงนะบ่ได้ไว้ใกล้ปานใดเนาะ แต่ว่าใส่ไมค์เพราะว่าเฮาเป็นคนเสียงเบาเนาะ ตอนนี้ก็บ่ได้พบพ้อกันเกือบสิ3 เดือนแล้วพี่น้องเนาะ พบพ้อกันในรอบ3 เดือนเนาะ เฮาสิมากินอันนี้ให้เบิ่ง กินก่อนนอนเนาะ โอ้ย สีเล็บ อย่าถ่วงสีเล็บกันเด้อเนาะ ถ้าหยังมันก็ต้องมีอันหลอนแม่นบ่ทุกคนเนาะ นี่ คันมันบ่หลอนก็เขาก็บ่ได้ขายแม่นบ่ทุกคนเนาะ นี่สีเล็บ ความมางาม อันนี้คืออันน้ำแข็งเนาะ เพราะว่าตะบิดนั้นสิใส่น้ำเย็น อันน้ำเย็นน่ะบ่ได้แช่เนาะ ก็เลยเฮาก็เอาใส่น้ำแข็งแทน คันผู้ใดมีน้ำเย็นก็ใส่น้ำเย็นเลยเนาะ อันนี้น้ำบ่เย็น ใส่น้ำแข็งแทน เพราะน้ำกลืนน้ำลายนำเนาะ ได้ยินเสียงบ่ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เอาใส่น้ำสีหลายๆ เนาะ มันจั่งอิ่ม <laughs> ทางลายเขากินเอาประโยชน์ได้ เฮากินเอาอิ่มเนาะ นี่ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนเนาะ แท้จริงมันมีอันใหญ่อยู่ แต่ว่าเฮาบ่ได้โชว์เนาะ โชว์แต่อันนี้ เฮ้ย จักอันสิจับอิหยัง เฮ็ดระบุบระบับซื่อๆ อันบ่ได้อันนี้เนาะ เดี๋ยวอัดโทรทัศน์ไว้ก่อน เดี๋ยวอันสิออกกล้องนำเฮา อันแท้จริงนะใส่ขวดอันพลาสติกก็ได้เนาะ ใส่ขวดน้อยๆ นะ เพราะว่าแท้จริงเมื่อก่อนเฮาก็ใส่อันนั้นแหละ แต่ว่าเวลากินแต่ละเทื่อนะ ชงแต่ละเทื่อเนาะ อันจักมันหายไปไส กินทีหนึ่งก็ขวดหายทีหนึ่ง บัดนี้ก็เลยกินใส่ขวดแก้ว ทำการเขย่า ป๊าดโธ่ ใส่น้ำหลายอีหลี คันผู้ใดอันใส่อันแก้วก็ได้เนาะ คนๆ แต่ว่ามันสิ สำหรับข้อยเนาะ มันบ่แซ่บ โอ้ย น้ำแข็งละลายหมดแหละ มันบ่เป็นก้อนเนาะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นก้อนมันสิได้ตีซอยกันเนาะ นี่ ไฟโตวีขี้กระจายว่าซั่นเนาะ <laughs> กินกลางคืน ตอนเช้านี่ โอ้ย สุเจ้าเอ้ย แล่นนำก็บ่ทันเนาะ อันนี้คือแขกบ่ได้รับเชิญ มาทำไมวะ <laughs> สีสันเข้ากันกับเสื้อเนาะ กับสีเล็บ มาโธ่ พอปานนัดกันมา เขย่าเขย่าแล้วก็ซิมเบิ่ง หอม เอาอีกบาดหนึ่ง มีการเขย่าให้มันแตกเนาะ อย่าปะไว้นานเด้ มันสิเป็นอัน ถ้าปะไว้นานมันสิเป็นคือวุ้นๆ นั่นเด้เนาะ กินแบบนี้กำลังแซ่บ แล้วเจ้ากินแบบใด พิมพ์มาบอกข้อยแหน่ เดี๋ยวข้อยสิลงเบิ่ง แต่ละคนนี่กินบ่คือกันเด้ บางคนเขา คนใส่แก้วเนาะ แต่ว่าบางคนก็ใส่ขวด อัน แท้จริงนะ แต่ก่อนข้อยใส่ขวดอันนี้ แต่ว่าข้อยเสียดายอัน มันสิติดตามขวดนั่นเด้ เวลากินแล้วเราก็ต้องเอาน้ำล้างลงอีกเนาะ กินอีกได้ คอฮ้อง ล้างก่อน ของดีเสียดายเนาะ ล้างขวดนำ เป็นอันเรียบร้อย เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะ อันนี้ก็สิไว้กินมื้อต่อไป โอ้ย สี เบิ่งแต่สีก็บ่ต้องบอกเนาะว่าเป็นตาแซ่บขนาดใด แต่จริงยังมีหลายอยู่ในกล่องนี่ บ่ได้เอาออกมาหมดเนาะ บังโทรทัศน์อีกก่อน เป็นจั่งใด๋สู่เจ้าทางน่ะ หลับนอนกันหมดแล้วบ่น้อ บางคนว่าเจ้าถามไผเว้าอยู่ผู้เดียวเนาะ คุณย่า คุณย่าเบิ่งหน้าชะงอกชะงอกอยู่ เบิ่ง สิให้เบิ่งเนาะ ได้ นี่ได้เขาว่าได้ลูกน้องเป็นยูทูบเบอร์เนาะ นั่งเบิ่งอยู่เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนาะ เฮาสิกินอีหยังให้เบิ่ง แท้จริงมีหลายอยู่เนาะ กินอันทีละอย่างหน่อย เพราะว่ากินหลายเดี๋ยวมันสิตีกันเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย สบายดี